สิบคนก็แสน นะครับร้อยคนก็ล้าน พันคนก็ ว่าไป แต่คุณได้คุณค่า ของความเป็นคนไทยและก็เสียสละ คือถ้าคุณบริจาคให้กับข้าราชการข้าราชการแม่บางทีมันก็ฉ้อราษฎร์บังหลวง ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณิโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทย หลายคนวันนี้ก็ตกระกำลำบาก ตอนนี้ผมก็ไปทำหน้าที่ทนายความให้กับพี่น้องประชาชนที่ยากไร้และยากจน นะฮะมีที่นาอยู่ผืนหนึ่ง แล้วก็มีที่บ้านอยู่แปลงหนึ่ง มีที่นาอยู่ประมาณสิบหกไร่เป็นที่ทำกินแล้วก็มีที่บ้านอยู่ในหมู่บ้านอีกประมาณสามงาน ไปยืมเงินครับ ด้วยความยากจนข้นแค้นไปยืมเงิน บริษัทไฟแนนซ์ บริษัท มิตรแท้อีสานจำกัดประมาณนี้แหละนะครับก็ไปยืมเงินผ่านเลยครับผ่านนายหน้า แล้วก็คนแก่ฮะอายุแปดสิบปีเนี่ยครับ แล้วก็ลูกชายก็ สามสิบเศษนี่แหละก็ไม่ค่อยเก่ง ก็มีนายหน้ามาติดต่อให้ไปยืมเงินเราก็ไปยืมบอกว่าร้อยละสิบห้าต่อปี ก็มายืมแสนหนึ่งก็คงต้องจ่ายเดือนหนึ่งไม่เท่าไหร่นะครับปีหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทก็จ่ายเดือนละพันสองประมาณนี้ก็ไปยืม ด้วยความเชื่อใจในหน้านะฮะยายแก่คนนี้ก็ เอ่อไปไปแล้วเขาก็ทำสัญญาสองฉบับ บอกว่าเขาไม่ให้นะที่ขอยืมสองแสนนะเขาให้แสนเดียว นะครับ ยายก็โอเคตกลงเอาก็เซ็นเอกสาร สัญญากู้ยืมเงินก็มีสองฉบับ ฉบับหนึ่งหนึ่งแสนอีกฉบับหนึ่งคือสองแสน ไอ้สองแสนมันไอ้พวกนายหน้าแล้วก็บริษัทนี้ก็ส่งเข้าบริษัท บริษัทก็โอนเงินให้กับนายหน้านายหน้าก็โอนเงินมาให้ลูกชายยายเพียงแค่หนึ่งแสนเห็นไหมฮะแล้วโดนโกงไปหนึ่งแสน ก็ไปแจ้งความแล้วบอกก็นำโน่นนั่นนี่นะครับไม่แจ้งไม่รับรับแจ้งความแบบ แบบไม่ อยากทำให้อะไรมาเนี้ย ผมก็สงสารมาร้องขอความช่วยเหลือผม ยายแปดสิบคิดดูครับ คนอายุแปดสิบนะฮะ แล้วก็ ถูกโกงนะฮะ แล้วก็ไปติดต่อหลังจากนั้นก็ติดต่อเพื่อบริษัทบริษัทบอกว่าคุณยายยืมสองแสนนะ ไม่ใช่หนึ่งแสนคุณยายร้องไห้เลยครับ สามีก็อายุน้อยกว่าสองปีก็เจ็ดสิบแปด คุณยายก็แปดสิบตอนนั้นนะครับ ก็ร้องไห้เลยได้ขายที่บ้านครับ ที่บ้านบ้านอยู่เป็นหลังกระต๊อบนะฮะเพิงหมาแหงน เพื่อรักษาที่นาไว้ นา ก็เอานำเงินที่ขายที่บ้านเนี่ยได้สามแสนเนี่ยไปจ่ายให้กับทางบริษัทไฟแนนซ์ สองแสนแปดหมื่นเศษเหลือเงินอยู่มาหมื่นนิดๆแล้วก็ย้ายบ้านหนีจากที่ว่าขายบ้านเพราะว่าขายนามันนามันไกลฮะ ชาวบ้านคิดถูกว่าเราขายที่ดินในหมู่บ้านดีกว่า ถ้าหากว่าขายนาสิบหกไร่ก็คงไร่ไม่เท่าไหร่ ก็ไปอยู่อาศัยที่เพื่อนบ้านอยู่ นะครับดูครับความเหี้ยของคนนะครับ คนที่วันนี้มาเจอผมที่ศาลนะผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะผมว่า โอ้ทำไมผู้หญิงคนนี้ใจร้ายใจดำเหลือเกิน ผมไม่ไม่ได้ว่าโทษนะครับไม่ด่าคนที่เป็นผู้หญิงนะแต่ผู้หญิงคนวันนี้ที่โกงยายอ่ะ วันนี้ผมได้ใจศาลก็ด่า ไม่ใช่ว่าศาลไม่ด่าศาลบอกว่าคุณเอาเงินเข้าไปนะ ยายแก่ๆคนรังแกได้ ใช้กลอุบายหลอกลวงคนแก่ ผมน้ำตาไหลเลยครับมาหาผมค่าทนายผมยังไม่เอาเลย มาหาผมนี่เขาก็ นะเหมารถมาว่าไม่จะมาก็ได้เขาก็จะมาหามาหาทนายที่บ้าน นี่คือความภูมิใจที่วิชาชีพมีแล้วก็ไปช่วยเหลือคนจน พี่น้องครับคนที่จนแล้วก็โดนโกงโดนหลอกลวงมีเยอะ แต่วันนี้เวลานี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ย มันระบาด ผมถามว่าคนร่ำรวยประเทศไทยอ่ะหลักพันล้านขึ้นไปเนี่ยมีกี่คน หลักหมื่นล้านมีกี่คนหลักแสนล้าน กลุ่มคนพวกนี้เนี่ยเคยคิดไหมครับว่าชีวิตเขาเนี่ย การที่เขาหาเงินได้วันหนึ่งเป็นสิบล้านยี่สิบล้าน วันหนึ่งร้อยล้านพันล้านนะครับเขามีเงินเป็นแสนล้านเนี่ย ความสุขที่แท้จริงของเขาอยู่ที่ไหน ถ้าเขายึดติดเงินที่เขามีแสนล้าน ผมบอกว่าคุณคิดผิด สุดท้ายเงินที่คุณมีแสนล้านคุณเอาไปไม่ได้ครับ แต่วันนี้ถ้าคนมีเงินนะฮะพันล้านหมื่นล้านแสนล้านในประเทศไทยทุกคนเนี่ย เอาเงินที่คุณมีเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเงินสดนะครับมาช่วยเหลือคนยากไร้ คนที่มีจะกินคนที่ลำบาก นะฮะให้โอกาสเขา นั่นคุณจะได้อานิสงส์สูงสุดเลยครับ คุณจะได้ตาชื่อไว้นะฝากชื่อไว้ในแผ่นดิน สยามประเทศไทยนี่นะครับ แต่ถ้าคุณมีเงินแสนล้านนะฮะคุณก็สร้างความร่ำรวยไปเรื่อยนะครับมีเงินจากแสนล้านเป็นสองแสนล้านสามแสนล้าน คุณร่ำรวยครับแต่รวยมหาศาลเลยแต่คุณก็ได้ชื่อว่าเป็นคนรวย แต่คุณไม่ได้ฝากความดีไว้ ไม่ได้สร้างบุญบารมีไว้ นะฮะคุณอาศัยคนร่ำรวยของคุณนั้น นะเป็นอันดับ ห้าร้อยของโลกอันดับหกร้อยของโลก ไม่เป็นไรครับผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากให้คุณนั้นมองว่าแก่นแท้ของชีวิตของคุณเนี่ยบางคนอายุเจ็ดสิบแปดสิบนะฮะรวยนะฮะเป็นหมื่นล้านบางคนเป็นแสนล้าน ถามว่าคุณพอใจสุขใจที่คุณมีเงินแสนล้านเลยครับ และคุณนั่งดูคนที่ลำบาก คนที่ด้อยโอกาสคนที่ยากไร้คุณคิดยังไงครับ หรือว่าเหยียดหยามเขาหรือว่าสงสารเขาหรือว่าเป็นกรรมของเขา ผมศรัทธา พระสิริสัมปันโน ซึ่งเป็นทายาทเศรษฐีมหาเศรษฐีคนหนึ่ง ซึ่งแม่เป็นคนไทย นะ ท่าน เรียนจบมาเนี่ยนะท่านไม่เอาทางโลกเลย ท่านสละเลยมาบวช อยู่วัดหลวงปู่ชาทุกวันนี้ท่านก็ ไปตั้งสำนักสงฆ์อยู่ที่กาญจนบุรีนี่คือสุดยอด ผมยังคิดเลยว่าวันนี้ถ้าผมมีเงินนะ ผมถูกหวยวันนี้ผมซื้อหวยวันนี้สิบสองล้านเนี่ยนะครับผมจะบริจาคเลย บริจาคให้คนจนเนี่ยครับ คนที่ยากไร้วันนี้เห็นคุณยายแก่แปดสิบนะครับผมน้ำตาไหลนะ นะคุณยายคุณยายนะมากับลูก แล้วก็เห็นผู้หญิงที่มันโกงคุณยายไปเนี่ยผม คือไม่อยากสาปแช่งนะฮะ วันนี้ที่ออกมาพูดนะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยจริงๆแล้วคนไทยร่ำรวยเยอะ แล้วก็มหาศาลด้วยณวันนี้ถ้าหากคนที่ร่ำรวยนะระดับพันล้านขึ้นไปเนี่ย ถ้าเจียนเงินของคุณส่วนหนึ่งเนี่ยมาช่วยคนที่ยากจนเนี่ย คุณจะได้ความอะไรครับสุขใจที่สุด คุณจะได้ความปิติคุณจะได้บุญมหาศาลเลย แต่วันนี้ถ้าคุณเก็บเงินคุณไว้นะฮะคุณตายไปคุณก็ไปด้วยไม่ได้ แม้กระทั่งว่าลูกหลานเอาเงินใส่ปากคุณน่ะ นะสิบบาทยี่สิบบาทเป็นเงินเหรียญนะฮะเขายังเคี่ยวเลยครับ แต่วันนี้ถ้าหากคนร่ำรวยจริงๆนะระดับขนาดนี้เนี่ยฝากความดีไว้นะครับ ให้ทุนก็ได้ นะฮะคุณเดินไปก็ได้ถามว่าหนึ่งคุณไม่ต้องบอกว่าเอาหน้าแต่คุณจะเอาอะไรก็ช่างถามว่าให้คนละหมื่นอย่างเงี้ย คนที่ยากจนนี่นะ สิบคนก็แสน นะครับร้อยคนก็ล้าน พันคนก็ ว่าไป แต่คุณได้คุณค่า ของความเป็นคนไทยและก็เสียสละ คือถ้าคุณบริจาคให้กับข้าราชการข้าราชการแม่บางทีมันก็ฉ้อราษฎร์บังหลวงนะคุณตรงเลยฮะ ยิงตรงไปหาชาวบ้าน ไปถามผู้นำท้องถิ่นนะอย่างถ้าจะต้องบริจาคให้ศรีสะเกษ อำเภอไหนยากจนที่สุดหมู่บ้านไหน ก็ให้ผู้ใหญ่บ้านจัดหาก็ไปบริจาคให้เงินตัวเองเลยเขาจดจำชื่อคุณไว้ และคุณจะเป็นคนที่เขารัก และเขาจะ ส่งจิตอธิษฐานแม้กระทั่งก่อนตายนะครับคนตายเนี่ยนะฮะจะลึกสิ่งที่ดี จะ ไม่คิดถึงที่ชั่ว วันนี้ผมบอกว่าหากคนมีเงินนะฮะออกมาช่วยสังคมเลยครับ ผมถามว่าวันนี้ถ้าคุณมีเงินเป็นร้อยล้านนะฮะหมื่นล้านแสนล้านผมบอกเลยว่า คุณค่าของความเป็นคุณคุณน่ะไม่ได้มีความหมายสำหรับผมเลยนะ เพราะอะไรครับคุณมีเงินเยอะจริง แต่คุณไม่ได้ช่วยเหลือชาวบ้าน และคุณไม่ได้ช่วยสังคมให้มันดีขึ้น คุณไม่ได้กอบโกยนะฮะ คุณหาจากนี่แสนล้านนะก็ไปสองแสนล้านสามแสนล้านคุณเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศไทย และคุณก็ไปกินงบประมาณและรัฐบาลก็เฮงซวย ข้าราชการเฮงซวยนักการเมืองเฮงซวย ก็ ปั้นแต่งนะฮะงบประมาณขึ้นมาก็แจกจ่ายกับคนร่ำรวยพวกนี้ แล้วก็คนจนคือเศษครับเศษสวะของคนพวกนี้เขาบอกเลยว่า เขาไม่ได้มองคนจนเนี่ยมีค่าเลยนะครับ เขามองคนจนเนี่ยคือถามว่าเป็นเบี้ยเป็นทาสของเขา ตื่นเช้าขึ้นมามึงต้อง ซื้อนะฮะอย่างซื้อโซดาสิงห์เนี่ย ถามว่าเราเสียภาษีนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เนี่ยเราซื้อน้ำเนี่ย นะน้ำเมืองไทยครับ ดูดิขวดนึงอ่ะสิบกว่าบาท เราเสียภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคนไทยซื้อกินเนี่ยเขาร่ำรวยแล้ว นะครับน้ำจริงๆเนี่ยถามว่าวันนี้น้ำขวดนึงอ่ะเจ็ดบาทแปดบาทสิบบาท ดูสิครับ มันมันเป็นอะไรที่ ฟังแล้วน่าหดหู่ คือคือถ้าผมมีเงินนะผมบอกเลยว่าผมไม่เอาอ่ะผมจะบริจาคให้คนจนคนยากคนไร้ คือวันนี้ผมก็ยังตั้งเป้าเลยว่าแจกไข่ นะถ้าได้เงินมานะสี่ห้าแสนซื้อไข่มาแจกชาวบ้าน ให้ชาวบ้านได้กินไข่เขาลำบากนะครับ คนไม่อยู่บ้านนอกไม่อยู่ต่างจังหวัดไม่อยู่ชนบทไม่รู้นะครับ ไอ้คนคนกินนะบางคนมื้อนึงอ่ะเป็นหมื่นสองหมื่นเนี่ยว่ากินกินหมื่นสองหมื่นกับกิน สามสิบบาทห้าสิบบาทก็อิ่มเหมือนกันแต่คนที่มีจะกินเนี่ยน่าสงสารนะครับ บางคนเป็นหนี้เป็นสิน ทุกวันนี้ผม ทำอะไรได้ครับคือให้คำปรึกษาชาวบ้าน ช่วยเหลือชาวบ้าน วันนี้ก็โทรมาเป็นสิบยี่สิบสายแล้วก็ให้ไปให้คำแนะนำอย่างน้อยบอกว่าอย่าทุกข์นะ บอกแค่ว่าถึงไม่มีกินก็อย่าทุกข์ ห้ามต่อว่าตัวเอง ห้ามด่าพ่อแม่ตัวเอง ขออย่างเดียวว่าอย่าทุกข์อยู่อย่างมีความสุขคือมีกินเท่าไหร่ก็กินเท่านั้น ถ้าคุณทุกข์เมื่อไหร่ ใจคุณจะติดลบทันทีคุณต้องบอกมีความสุข วันนี้ได้กินข้าวนะ ถึงไม่มีกับกินข้าวน้ำปลากินข้าวกับไข่ไปซื้อผักมาลวกเก็บผักมาลวก จริงๆผมพยายาม ปลูกฝังให้พี่น้องประชาชนเนี่ยปลูกของกินเอง นะต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเองถ้าหากว่าไม่มียัง ไม่ไม่ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ แต่วันนี้ก็ฝากถึงจิตสำนึกของคนไทยนะคนที่มีเงินมหาศาล และคุณลองนะฮะลองเดินไปชนบทหรือคนที่ยากจน แล้วคุณมองกลับไปว่าถ้าหากเรานะครับ ไปเป็นคนที่ยากจนอย่างนั้นนะ เราคิดยังไง คุณอยู่บ้านห้องแอร์ นะคุณกินมื้อหนึ่งเป็นหมื่นสองหมื่น นะฮะแล้วคุณต้องการอะไรคิดคุณคุณต้องการชื่อชื่อนะครับฝากไว้แผ่นดินถ้าคุณไม่แค่ต้องการชื่อว่าคุณเนี่ยรวยติดอันดับโลก นะเป็นคนรวยเบอร์หนึ่งของประเทศ ผมว่าวันนี้คนรวยเนี่ยเบอร์หนึ่งของประเทศถึงเบอร์ห้าร้อยของประเทศไทยเนี่ย บริจาคเงินช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ยเอาเงินที่คุณบริจาคเนี่ยมากระตุ้นเศรษฐกิจ ให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีกิน นะฮะชาวบ้านที่เดือดร้อน บางคนไม่มีค่า เงินให้ลูกไปโรงเรียนนะครับ น่าสงสารนะครับ น่าสงสารมากแต่เราก็เข้าใจ เราวันนี้ถ้าหากว่าผมมีเงินผมจะให้เลย ผมไม่เอาไว้เลยครับวันนี้ผมถูกหวยสามสิบล้านนี่นะ อ่ะผมบอกว่าโอเคเอาให้ลูกตัวเองนิดหน่อย ที่เหลือบริจาคเลย ใครเดือดร้อนมาสแกนมาดูแลชาวบ้าน นะฮะคือช่วยเหลือคนที่ลำบากคือผมอยากช่วยเด็กครับ วันนี้อยากช่วยเด็กนักเรียนที่ไม่มีจะกิน เด็กนักเรียนที่ไม่มีค่าเทอม นะครับตรงเนี้ยอยากช่วยเด็กให้เด็กมีกินและให้เด็กมีเรียน ให้เด็กได้มีการศึกษาเพื่อที่จะพัฒนาชาติ ลำบากนะครับตอนนี้โควิดเนี่ยนะฮะรัฐบาลก็ทำทำแต่คือผมบอกแล้วว่ากลุ่มคนพวกนี้เขาไม่ได้คิดถึงตัวของชาวบ้านหรอกครับเขาคิดแต่กลุ่มพวกพ้องตัวเอง วันนี้ฝากนะครับผมฝากถึงคนร่ำรวยถ้าหากฟังคลิปผมอยู่ คุณอยากมีคุณค่าของความเป็นคนนะครับ ดังนั้นคุณทำได้ โดยการบริจาคเงินให้คนที่ยากจน บริจาคให้เด็กที่ด้อย โอกาสเด็กที่ไม่มีเงินทองให้เขาได้กินให้เขามีเสื้อผ้าใส่ ให้เขาได้มีเงินไปโรงเรียน และเขาไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนไว้ครับคนเราค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ค่าของคนอยู่ที่การมีใจสูงค่าของคนคือการเสียสละ วันนี้ถ้าเราจาคะได้เสียสละได้เราก็คือว่าเราดุดแล้ว เราไม่ต้องอะไรครับไม่ต้องยึดติดมาก วันนี้ผมไม่เห็นเลยว่าคนมีเงินอันดับหนึ่งของประเทศ ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยมาสร้างคุณค่าให้ตัวเอง แต่เขาบอกว่าเรื่องของคุณจนนั่นแค่คุณคิดนี่ก็ผิดแล้วเพราะว่าคุณไม่เคยจาคะ คุณก็ยังยึดติดในสิ่งที่คุณมี และฝากว่าถ้าหากคุณนะครับ ตายไปแล้วเอาไปด้วยได้ไหมไม่ได้ วันนี้ทำไมไม่ฝากชื่อสร้างความดีไว้ พี่น้องครับฝนก็จะตกแมลงเม่าก็จะออกวันนี้ผมก็คงยุติการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ วันนี้ขอในสมผลบุญที่ผมได้ทำได้พูดให้คนที่มีจิตใจสูงส่ง ได้ดำเนินการนะช่วยเหลือคนยากจนนะไม่ต้องผ่านผมครับทำที่ไหนก็ได้ เพราะครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ถ้าหากเราคิดดีพูดดีทำดี ก็ถือว่าเรามีพื้นฐานของความเป็นคนดีแล้วพี่น้องครับวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาวณิโชติวันนี้ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ